การจัดหาเงินทุนระยะปานกลาง คือการจัดหาเงินทุนมาใช้ในกิจการซึ่งมีระยะเวลาในการชำระเงินต้นและดอกเบี้ยต้องมากกว่า หนึ่ง ปีแต่ไม่เกิน สิบ ปี ซึ่งโดยทั่วไปการกู้ยืมเงินทุนระยะปานกลางจะนำไปใช้เพื่อวัตถุประสงค์สองประการดังนี้ หนึ่ง การลงทุนในสินทรัพย์ถาวรเพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพของการดำเนินงานให้สูงขึ้น สอง การลงทุนในสินทรัพย์หมุนเวียนเพิ่มขึ้นเพื่อขยายการดำเนินงานเป็นการถาวร ต่อมามาดูประเภทของเงินทุนระยะกลางกันบ้างนะคะ จะแบ่งออกเป็นสามประเภทดังนี้ หนึ่ง การกู้ยืมจากธนาคารพาณิชย์ สอง การกู้ยืมโดยใช้เครื่องจักรเป็นหลักประกัน สาม การเช่าสินทรัพย์ กลับมาดูรายละเอียดของการกู้ยืมจากธนาคารพาณิชย์ โดยมีระยะเวลาการชำระคืนมากกว่า หนึ่ง ปีและชำระคืนตามกำหนด โดยการผ่อนชำระเป็นงวดงวดงวดละเท่าเท่ากัน โดยผู้ให้กู้จะต้องการหลักทรัพย์ค้ำประกันสัญญาเงินกู้ถูกมัดจำไว้ไม่เกิน สิบ ปี ข้อจำกัดของการกู้ระยะนี้ก็คือ หนึ่ง มีระยะเวลาไม่เกิน สิบ ปี สอง ธนาคารอาจให้วงเงินกู้ได้ไม่เท่ากับความต้องการ เพราะมีกฎหมายกำหนดวงเงินให้กู้สำหรับลูกค้าของธนาคารไว้ด้วย สาม มีเงื่อนไขและข้อห้ามให้ผู้กู้ปฏิบัติตามค่อนข้างเคร่งครัด ต่อมาเป็นการกู้แบบหมุนเวียน มีการหมุนเวียนชำระหนี้และทำการกู้ใหม่ เป็นการต่ออายุให้เรื่อยๆ เป็นการกู้เพื่อตอบสนองความต้องการเงินทุนที่ไม่แน่นอนแต่ก็มีเงื่อนไขของสัญญาไว้ว่าเมื่อธนาคารให้ลูกค้ากู้ฐานะทางการเงินของผู้กู้เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดี เพื่อป้องกันประโยชน์และความเสี่ยง จึงต้องมีข้อบังคับให้ปฏิบัติตาม และมีข้อบังคับดังนี้ หนึ่ง กำหนดให้กิจการมีเงินทุนหมุนเวียนไว้ตามที่ธนาคารกำหนด สอง ห้ามไม่ให้กิจการซื้อหุ้นกลับมาหรือปันผล เพื่อป้องกันไม่ให้กิจการใช้จ่ายนอกเหนือจากการดำเนินการ ประเภทของเงินทุนระยะกลางข้อถัดมาคือ การกู้ยืมโดยใช้เครื่องจักรเป็นหลักประกัน ทำไมถึงต้องใช้เครื่องจักรเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันนั้นก็คือเป็นสินทรัพย์ที่ใช้ในการประกันกู้ยืมได้ โดยเป็นการกู้ยืมในระยะเวลาที่มากกว่าหนึ่งปีขึ้นไป และเช่นเดียวกับการให้การให้กู้ยืมชนิดมีหลักทรัพย์ค้ำประกันสามประเภทดังนี้ การจำนองอสังหาริมทรัพย์คือการกู้โดยใช้สิทธิทางกฎหมายในสินทรัพย์มาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันต่อมา สัญญาการขายแบบมีเงื่อนไขการกู้โดยใช้สินทรัพย์มาเป็นหลักประกัน โดยกรรมสิทธิ์ของสินทรัพย์นั้นที่นำมาเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันยังเป็นของผู้ขายสินทรัพย์นั้นและสุดท้าย การกู้แบบมีกำหนดระยะเวลาการกู้ยืมจากธนาคารพาณิชย์หรือบริษัทประกันภัย เพื่อจัดหาสินทรัพย์ถาวรมาใช้ และสุดท้ายคือการเช่าสินทรัพย์ก็แบ่งได้สามแบบ แบบที่หนึ่งคือสัญญาเช่าดำเนินการสองสัญญาเช่าบริการและสามสัญญาเช่าการเงิน สัญญาเช่าดำเนินการหนึ่งเป็นสัญญาเช่าที่มีระยะเวลาสั้นสองสามารถยกเลิกได้ตลอดเวลาแต่ต้องแจ้งล่วงหน้าและผู้ให้เช่าก็สามารถแจ้งยกเลิกได้เช่นกัน สาม ผู้ให้เช่าจะเป็นผู้รับผิดชอบในค่าบำรุงรักษาสินทรัพย์ที่ให้เช่าเอง สัญญาเช่าบริการหนึ่ง สินทรัพย์ที่ให้เช่าเน้นบริการหลังการขาย ต้องมั่นดูแลเอาใจใส่บำรุงรักษาซ่อมแซม สอง ผู้ให้เช่านอกจากจะได้เงินค่าเช่ายังได้รับเงินจากการขายอะไหล่เสริม สาม ผู้ให้เช่าแจ้งยกเลิกได้ แต่ต้องแจ้งล่วงหน้าในสัญญามีระบุเกี่ยวกับค่าปรับ สาม สัญญาเช่าการเงิน หนึ่ง สัญญาเช่าจะเพิกถอนก่อนกำหนดไม่ได้ เว้นแต่จะตกลงกันไว้ล่วงหน้า สอง ผู้เช่าตกลงที่จะชำระเงินเป็นงวดงวดให้กับผู้ให้เช่า เพื่อแลกเปลี่ยนสิทธิในการใช้สินทรัพย์อย่างใดอย่างหนึ่ง สาม อายุสัญญาเช่าจะสัมพันธ์กับอายุการใช้งานของสินทรัพย์นั้นๆ ต่อมาคือคือประเภทของการเช่าสินทรัพย์ ซึ่งมีสามรูปแบบดังนี้ ประเภทขายและเช่ากลับคือกิจการขายสินทรัพย์ที่ตนเป็นเจ้าของ แล้วไปเช่ากลับคืนมาจากผู้ที่ซื้อสินทรัพย์นั้นไป การเช่ากลับจะได้รับเงินสดจากการขาย และได้ใช้สินทรัพย์นั้นโดยจ่ายค่าเช่าเป็นงวดงวด สอง ประเภทเช่าโดยตรงผู้ให้เช่าสินทรัพย์มาจากผู้ผลิตแล้วให้ผู้เช่าได้ไปใช้ ผู้เช่าจึงไม่เคยได้เป็นเจ้าของสินทรัพย์ สาม ประเภทเช่าโดยผู้ให้เช่าหาเงินมาซื้อสินทรัพย์โดยกู้ยืมมา เป็นการเช่าในรูปแบบพิเศษซึ่งใช้สำหรับสินทรัพย์ที่มีมูลค่าสูงสูงเป็นสัญญาเช่าที่มีบุคคลสามฝ่ายด้วยกัน คือผู้เช่าผู้ให้เช่าซึ่งเป็นเจ้าของสินทรัพย์และเจ้าหนี้ซึ่งเป็นผู้ที่มีส่วนร่วมในการให้เงินทุนเพื่อจัดหาสินทรัพย์นั้น